พิงเชื่อว่าความมั่นใจคือสิ่งสำคัญ รู้ไหมทำไมพิงถึงมั่นใจ ด้วย BTU Dentistry ยาสีฟันที่คิดค้นและวิจัยโดย มูลนิธิทันตนวัตกรรม ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โดยใช้หญ้าแฝกที่ผ่านการรับรอง จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร ซึ่งสารสกัดจากหญ้าแฝกมีคุณสมบัติลดอาการเหงือกอักเสบ ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกให้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งฟลูออไรด์ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ พี พี เอ็ม มีส่วนช่วยป้องกันฟันผุ พิงค์จึงมั่นใจ เพราะความมั่นใจคือสิ่งสำคัญ
เพิ่มความมั่นใจสู่ความสำเร็จด้วย BTU Dentistry